ปุ้ยบอกว่ามีแต่คนแย่งกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของชูใจนะคะ
มะพร้าวตอนนี้ขายดี
วันนี้ <laughs> คุณแม่ของน้องชูมาหานะคะ <laughs> เข่าอ่อนเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพ่อควานกับแม่หวานจะช่วยกันรำเรียงเอากล้วยลงกันก่อนนะคะ คือก่อนหน้านี้ป้าเจี๊ยบก็เอาวิตามินซีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีขนมอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อน
การกระเป๋ามาให้เนี่ยให้น้องขุนเนี่ย
โอ้ยน้องคุณ
เสียบปลั๊กแล้วพูดแล้วเขาพูดทำตามอ่ะ เนี่ยไปเสียบปลั๊กก่อน
อันนี้อะไรนะ
ไปเสียบปลั๊กก่อน
อันนี้อะไรคะ
รู้จักไหม
โอ้ยชู
ลูกหัวเลยเหรอโชว์
โอ้ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวกัน ครบเครื่องนะคะเรื่องเครื่องสำอางด้วย
เดี๋ยวผักแล้ว
บอกให้บอกเต้นเลยเนี่ย
อันนี้เสื้อทำมาให้กระเป๋านี่มันต้องคืน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เสื้อมีเสื้อนี่เสื้อพี่ขุนก็มีนะ
โอ้โห
เอาไปจากสุโขทัยคนเมืองการเอาของสุโขทัย
ขนมนะคะ นี่น้องชู
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนพี่ชูรอก่อนลูก
น้องชูมีมะพร้าวเนี่ยลูก
มะพร้าวน่ะ คือ ลูกอะไรนะเนื้อมันกินไม่ทันก็ใส่ฟรีซไว้
ได้
แต่นี่กลัวมันแข็งก็เลยให้พี่ติ๋วออกมาข้างนอก มันมีอยู่ถุงหนึ่งพี่ติ๋วว่ากินมันไม่ค่อยดีเขาก็เลยไม่เอามาเปลี่ยนอันอื่นมาอะไรชู มีฝรั่งฝรั่งอร่อยด้วยล่ะชูป้ากินไปลูกแล้ว เงียบจ้ะเงียบจะเอาเข้าไปข้างในอ่ะเงียบแข็ง เอาลูกอ่ะ
เหมือนปากมันปริค่ะเหมือนเราใส่ของหนักแล้วเรายกแล้วปากมันปริ ก็เลยเอามาซ่อมก่อนที่จะพัง
กินไหมลูก ไหนกินสับปะรดเอ้ยไม่ใช่กินฝรั่งไม่ใช่เหรอ
โอ้ยรอบนี้ได้ หลายอย่างเลยนะ
ใช่
ใช้ได้อยู่
อ๋อมันก็เลยบิ่นใช่ไหม
ครับ
เอาลูกอร่อยไหมอร่อยไหมชูอร่อยไหมลูกอ่ะ กินไปก่อนกินไปก่อน เออกินไปก่อนลูก โอ้นี่หนูมีไฟเสน่ห์เยอะกว่าชาวบ้านเขานะเขามีข้าวละอันนี่มีอยู่ข้าวสองอัน
มื้อกลางวันก็มีนะคะมื้อกลางวัน
แต่ก็เดิน ไม่สนใจเลย
ไข่แผงยักษ์นะคะ
เบอร์00ไม่มีมีศูนย์ตัวเดียว ปกติเอามาให้เบอร์ 0 2ตัว
ขา มาเล่นข้างนอกลูก แต่ก็ หลังจากสิ้นปีหม้อหุงข้าวพังนะคะป้าเจี๊ยบก็นำมาให้ค่ะ
นมลูกนม ไม่กินนมเหรอ ไม่กินนมเหรอ นั่น อ่ะเข้าไปเสียบแป๊บเดียวได้เลยเหรอแบบ
เขาบอกว่าไม่เสียบก็ติดเลยค่ะ
เอาเหรอนึกว่าต้องชาร์จแบต
มีค้างมาในเครื่อง
ต้องไปยกมอเตอร์ไซค์ ไปยกมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ต้องเอาของไป
ลงแล้วให้น้อง
ทำไมไม่กินล่ะลูก ไม่ต้องใส่แล้ว เกาะแขนเกาะขาอยู่เนี่ย
โอ้กินอะไรสู
ลูกอ่ะ
กินเยอะทุกวันเนี่ยโอ้
เขาเบาเสียง
ไม่ต้องกลัว
นี่เสียงขู่แล้วเนี่ยขู่ในคอแล้วเนี่ย
ใช่ อยากกิน
ขอบคุณค่ะ
เร็วไป
กินเสร็จอย่าซ่านะ
วันนี้มาได้ไปเที่ยวเร็ววันนี้ โอ้มาไปเที่ยวไหน ไปกินข้าวแต่งตัวสวยจัง
อ่า
ฮะ ที่ไหน
โอ้ชูชูชู
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะชูไม่ได้กินมะพร้าวมาครึ่งเดือนแล้วเนี่ย น้ำมะพร้าว
ราคาต่อไปนะคะหลังจากป้อนมะพร้าวแล้วนะคะป้าเจี๊ยบจะลองป้อนข้าวตังให้ชิมนะคะ
คุยกับยายก่อน
เรียกอะไรข้าวแตนใช่ไหม
<laughs> ข้าวแตนค่ะคนเหนือเรียกว่าข้าวแตนอ้าวดูมือน้องชู
โตแล้ว
โอ
อด้ทนกันลูก
อย่าเอาสายชาร์จทิ้ง
อ่ะ ทดลอง
เอา
เป็นไง
เป็นไงลูก เอ
นั่นนั่น
้ยแทมมี่
อ่ะนะแทนอ่ะโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยโดนหัวแล้ว
<laughs>
มีถอย
ตายแน่เลยนะแทน
ก็ต้องให้แม่ต่อไปนะคะลูกก็ <laughs> ขอ
เดี๋ยวก่อนลูก เห็นเปล่าก็กินอยู่เนี่ย
ชอบเลยนะคะเนี่ย
นะคะ
โอ้ดูงวงของแม่ลูกคู่นี้นะคะ <laughs> เอา
หนาลูก
น้องชูไม่กินอย่าเล่นนะลูก พอมีของเยอะแล้วก็จะเลือกกินนิดนึงนะคะ โอไก่ก็มีค่ะ
ปากเขาดุยจังใจ
<laughs> ป้าเจี๊ยบมาตั้งแต่ชูใจตัวกระเปียกหนึ่งนะคะคอกจะพังแหล่ไม่พังแหล่
2 เดือน
<laughs> ตอนนี้โตแล้วนะคะ
2 เดือน
โอ้โหโอ้โห
เดือนหน้าครบแล้วนี่ขวบนึงเนี่ย
ใช่ไหมลูกใกล้แล้วนะครับ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะป้าเจี๊ยบพามาซื้อฟางนะคะมาซื้อฟางให้น้องชูใจนะคะ บรรยากาศ เดิมๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาตัดอ้อยไปแล้วนะคะ <laughs> รอบนี้นะคะป้าเจี๊ยบซื้อให้10ก้อนเช่นเดิมค่ะป้าเจี๊ยบพามาซื้อ3รอบแล้วนะคะ ซื้อให้3รอบแล้ว นี่ก็จะเป็นกองฟางค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างทางป้าเจี๊ยบก็ซื้อกล้วยสุกให้น้องชูใจมาเยอะมากเลยละค่ะ มาถึงน้องชูใจก็อ้อนป้าเจี๊ยบอย่างหนักเลยนะคะ ท่าไหนก็มีค่ะ
พอได้กล้วยไข่แล้วไม่กินเลยกล้วยน้ำว้า
โอ้ <laughs>
โชว์ ได้กล้วยไข่ไม่กินกล้วยน้ำว้าเลยเหรอ
เลื อกของราคาสูงกว่าด้วยนะคะ เอา
ตัวโตเนี่ย ตัวไม่ใช่น้อย
มาครึ่ง ตอนครึ่งเดือน <laughs>
ไม่ใช่น้อยนะ
ตอนนี้จะขวบหนึ่งแล้วค่ะ
พอมีคน เป็นปลายโลกพออัตโนมัติเนาะ เป็นปลายพูนลูก
โอ้โห โอ้โห
เจ็บไหมน่ะ เจ็บไหมน่ะ
เป็นปลายพูนสิ
หลังจากที่ป้าเจี๊ยบเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็พาน้องชูใจนะคะ แม่แทมมี่ป้าดุยดุยออกมาเล็มหญ้าข้างนอกกันต่อนะคะ วันนี้ครอบครัวของพวกเรานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบด้วยหัวใจจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาขนเสบียงขนอาหารมาให้ทั้งช้างแล้วก็ควานนะคะ ขอให้ป้าเจี๊ยบมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมด มีแต่ความสุข มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสำเร็จในชีวิตนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ขอให้บุญบารมีของป้าเจี๊ยบนะคะ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวของน้องชูใจก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ